วันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่องเลื่อยวงเดือน masaru 5.5 นิ้วรุ่น SCSC 400 นะครับ เป็นอุปกรณ์ไร้สายใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 20 โวลต์นะที่บอกเลยว่าคล่องตัวสุดๆนะครับ ไม่มีสายไฟมาให้เกะกะน่ารำคาญเครื่องมือไฟฟ้าแบบเดิมๆนะครับ
อย่าง
ภายในกล่องก็จะมีตัวเครื่องเลื่อย 1 ตัวนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียม 20 โวลต์ 1 ก้อน ใบเลื่อยมีมาให้ถึง 2 ขนาดนะครับ มี 125 มิลลิเมตรและ 140 มิลลิเมตรมีประแจประกอบใบมาให้พร้อมกับแท่นชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็คู่มือใช้งานนะครับ ตัวมอเตอร์จะเป็นมอเตอร์แบบ brushless นะฮะไร้แปรงถ่านไม่ต้องมายุ่งยากคอยเปลี่ยนเวลาถ่านทุ่นหมดนะครับแบบเครื่องมือไฟฟ้าแบบเดิมๆเนี่ยทำให้อายุการใช้งานของเขาเนี่ยยาวนานขึ้นเลยนะสามารถปรับ
ครับ
speed ได้ถึง 3 ระดับนะจะตัดไม้บางไม้หนาก็เลือกได้ตามความเหมาะสมของหน้างานเลยนะดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยออกแบบมาให้จับถนัดมือนะครับน้ำหนักถือว่าเบาใช้ได้เลยเพียง 1.9 กิโลกรัมเท่านั้นนะทำให้เราสามารถ
ครับ ครับ
control ควบคุมการตัดได้ง่ายเลยกาบบังใบเลื่อยมาให้นะปลอดภัยกันเศษที่เราตัดเนี่ยครับมันจะดีดเข้าหาตัวเราได้เลยตัวเลื่อยเนี่ยปรับเอียงได้0ถึง45
มีครับ ตัว
องศานะเหมาะสำหรับงานประกอบเฟอร์นิเจอร์ built-in ภายในที่ต้องการความคล่องตัวนะครับผมลองมาทดสอบตัดท่อนไม้นะฮะปรับ speed ไปที่ระดับ3นะแรงสุดจะเห็นได้ว่าตัดได้ดีรอบเครื่องไม่มีสะดุดเลยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมืองานช่างที่ถือว่าคุ้มที่สุดในเวลานี้นะสำหรับเลื่อยวงเดือน masaru รุ่น SCSC 400 นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องมือช่างมาเริ่มต้นทำงานไม้ DIY หรือช่างมืออาชีพนะขอบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ